วันนี้เราก็จะมารีวิวเวฟร้อยเชงนะทรงเชงนะดูครับ ชุดสีเปลี่ยนใหม่แน่นอนครับ สภาพแบบนี้มาเริ่มแรกเลยครับเอ่อจากไหนก่อนครับ
ฝาดำครับ
ฝาดำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเองครับ
<laughs> อันนี้อ่าพ่นสีเหรอครับ
ใช่ครับทำเองครับ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ประมาณงบหกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
Okay. ใช่ครับ
แล้วขอบล้อของอะไรครับล้อ
ของน้าลาวครับ
น็อกดาวน์เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
ได้มาสองพันครับ
โอ้โหสองพัน <laughs> ดูคิดเอา เห็นแบบนี้ก็สองพันแล้วนะครับล้อเนี่ย แล้วมันขอบเท่าไหร่ครับหนึ่งจุดสี่หรือหนึ่งหนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสี่ครับ
โหดูครับสำนักชอเดช <laughs> สำนักชอเดชนะ ชุดชุดสีเนี่ย เปลี่ยนใหม่แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับชุดสี ทั้งหมดเลยครับ
ชุดสี ทั้งหมด อันนี้ไม่รู้ครับ
สองพันไหมครับ
ไม่
สองสองพันหกไหมครับ
น่าจะประมาณนี้ครับ
แล้วเบาะเบาะยังไงครับเบาะ
เบาะ
ซื้อใหม่หรือไปหรือยังไงครับ
เบาะไปป่าดครับ
ปาด
ที่บ้านทุ่มครับ
เท่าไหร่ครับ ราคานี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคานี้สองร้อยครับ
ถ้าจะเอาทรงแบบนี้ต้องสั่งเขายังไงครับ
บอกว่าเบาะปาด
บาท
ตรงเชงครับ
อ๋อครับ ต่อไปเลยครับเอ่อยางพักเท้าเท่าไหร่ครับคู่แล้วเท่าไหร่ครับ
ได้มาคู่ละแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท แล้วท่อสำนักอะไรครับท่อ
ก็เป็นเพชรออเงินครับ
เพชรอเงินโอ้ทรงเข่งอะดูอามดำแล้วอะไรต่อครับ มีอะไรต่อไหม
หน้าไม้ครับหน้าไม้ครับ
หน้าไม่บุก
นี่ครับ
เบิกใหม่มาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมวะ
ใช่ครับ
โคตรใสดูครับ ใสมากครับ
ข้างในโล่งเลยครับ
ปล่อยโล่งนะทรงเชงก็อย่างนี้ครับ แล้วโคมเปลี่ยนใหม่ไหมครับ
เปลี่ยนใหม่ครับ
โหสายปั้นนะครับ
แล้วก็สติกเกอร์ครับ ของคนดังครับ
สติกเกอร์เสียโบสายแก้นะครับ <laughs> เสียโบสายแก้นะ รู้ๆกันอยู่ แล้วเอ่อที่ตั้งเท่าไหร่ครับขาตั้ง
ได้มาร้อยบาทครับ
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
โหโคตรถูกเลยครับ ถูกมากครับ สุดท้ายท้ายสุดเลยครับรถเอ่อสำนักเลยครับ
สำนักเดชครับ
โหชอเดชนะสเต็ปเท่าไหร่ครับ
สเต็ปห้าสามชักเดิมครับ
ผมขอฟังเสียงหน่อยครับห้าสามชักเดิมนะโหโคตรสุด โอ้โห ลองลองขับให้ผมดูหน่อยครับ
ได้ครับ
อ่ามา ไปแล้ว เออ แค่นี้ก็เอา โอ้โห โอ้โห สับลอยเฮียคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ คลิปหน้า จะไปที่ไหน รอ ติดตามเลยครับ แจ๋วด้วยแจ๋วด้วย
แจ๋ว